หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบไม้ใบสวย มีหลากหลายสีสัน อีกทั้งเป็นคนตื่นเช้า อยากเปิดหน้าต่างออกมา แล้วเจอต้นไม้เหล่านี้ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงที่จะต้องดูคลิปนี้จนจบคลิปครับ เพราะเรากำลังจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับ Coleus หรือฤาษีผสม ตามไปดูกับมือเย็นในตอนนี้ครับ Coleus หรือฤาษีผสมเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบย่านบ้านเรานี่เองนะครับ เขาอยู่ในเขตร้อนชื้นของทวีปเอเชีย แล้วก็ทางด้านตอนเหนือของทวีปออสเตรเลียด้วย จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ฤาษีผสมหรือ Coleus ที่ฝรั่งมังค่าเรียกกันนั้น เขาเป็นต้นไม้ที่คุ้นเคยกับสภาพภูมิอากาศในประเทศไทย และขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายเอาซะมากๆ หรือปลูกเขาเลี้ยงแบบลืมๆไป เขาก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดี และที่สำคัญตายยากมากๆครับ ในปัจจุบันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลากหลายสีสัน มีหลากหลายสีของพื้นใบแตกต่างกันมากมาย อาจจะกล่าวว่าเป็นจักรวาลของฤาษีผสมก็กล่าวไม่ผิดนัก เพราะว่าตัวเขาเองมีหลากหลายสีสันให้เราได้ชื่นชมมากๆเลย ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าฤาษีผสมก็คือ Plectranthus scutellarioides ชื่อจีนัสของฤาษีผสมว่า Plectranthus นั้นมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกนะครับ มาจากคำสองคำก็คือมาจากคำว่า plectron แปลว่าเดือยนะครับ รูปทรงของดอกเขาจะมีลักษณะเหมือนเดือยชี้ตั้งขึ้นมา คำที่สองก็คือคำว่า anthos คือดอกไม้นั่นเอง เมื่อรวมคำสองคำเข้าด้วยกันก็จึงเป็นชื่อ genus Plectranthus ซึ่งมีนัยยะสื่อถึงไม้ในสกุลนี้นะครับ จะมีลักษณะของดอกไม้หรือการออกดอกเป็นรูปเดือยดังที่เห็น ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ เป็นลักษณะเด่นของต้นไม้ในสกุล Plectranthus เลยครับ ส่วนชื่อชนิดพันธุ์ scutellarioides มาจากรากศัพท์ในภาษาละตินนะครับ Scutella หรือใบเล็กๆ หรือเป็นที่ทำหน้าที่เป็นฐานรองเหล่านี้ เมื่อดอกร่วงโรยไปแล้ว ตัวเขาเองก็ยังคงอยู่แล้วก็ทำหน้าที่ของใบต่อไปด้วย อันนี้ก็เป็นที่มาของชนิดพันธุ์ scutellarioides ครับผมสำหรับท่านที่คุ้นเคยกับการเลี้ยงฤาษีผสมอยู่ จะคุ้นเคยกับลำต้นแก่ของต้นฤาษีผสมที่จะมีลักษณะลำต้นเหลี่ยมๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับถ้าหากเราตัดขวางออกมา เราก็จะเห็นรูปตัดของลำต้นเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งแต่สำหรับกิ่งอ่อนนะครับก็จะมีความเป็นเหลี่ยม แต่ก็จะเหลี่ยมน้อยกว่า แต่ถ้ากิ่งแก่แล้วก็จะมีความเด่นชัดของเหลี่ยมมากๆเลยครับ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของกิ่งของฤาษีผสม
Okay.
นอกจากจะมีการแตกรากออกมาอย่างสม่ำเสมอแล้ว กิ่งแก่ก็จะมีการแตกรากนอกจากบริเวณข้อแล้วนะครับ แม้กระทั่งตัวกิ่งเองเนี่ยก็สามารถที่จะแตกรากออกมาได้ด้วยเช่นกัน เมื่อเขาตระหนักได้ว่าเขาสัมผัสความชื้น นี่จึงเป็นข้อเด่นมากๆ แล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้ฤาษีผสมเป็นต้นไม้ที่ตายยากแล้วก็หาอาหารเก่ง จากการที่มีรากปล่อยออกมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วตัวรากนี่เองก็ทำให้เราสามารถที่จะตัดเข้าไปปักชำได้ด้วยเช่นกัน สันฐานใบ ของฤาษีผสมก็จะมีลักษณะของฐานใบที่ป้านนะครับปลายใบก็จะแหลมๆมนๆสักนิดหนึ่งแต่สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็ถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะเลยของฤาษีผสมก็คือตัวขอบใบเขาจะหยักมนวนไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในลักษณะสำคัญของใบฤาษีผสมตัวฤาษีผสมหากเมื่อเราสัมผัสใบดูเราจะรู้ว่าเขาจะมีขนอ่อนๆปกคลุมอยู่เต็มไปหมดเลยและลักษณะที่โดดเด่นทำให้ฤาษีผสมเป็นต้นไม้ที่ใครหลายๆคนปลูกไว้ในบ้านนอกจากที่เขาจะตายยากและก็เลี้ยงดูง่ายแล้วเขาเป็นต้นไม้ที่มีใบสวยงามมากๆเลยมีสีชมพูสีเหลืองสีขาวสีครีมสีแดงสีดำสีน้ำตาลโอ้มีหลากหลายสีสันมากๆหลากหลายสายพันธุ์หากหลายๆท่านดูคลิปนี้แล้วอยากจะสะสมฤาษีผสมก็ต้องเตรียมที่ไว้มากหน่อยนะครับเพราะว่ามีหลากหลายสีสันให้เลือกมากจริงๆด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นเหลี่ยมแล้วก็ในต้นเนี่ยมีน้ำอยู่ปริมาณมากการขยายพันธุ์อย่างหนึ่งที่นิยมทำกันเลยก็คือการปักชำซึ่งกระถางที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับก็มาจากการที่ผมตัดต้นนี้ไปปักชำวิธีการปักชำที่ว่าง่ายแสนง่ายนั้นทำอย่างไรไปดูกันครับที่ทุกท่านเห็นก็คืออยู่ร่มเกินไปและความชัดของสีเขาก็ชัดน้อยมากนะครับก็คือมีความแตกต่างกันของสีใบน้อยเดี๋ยวเราจะมาช่วยเขาประการที่หนึ่งก็คือผมจะตัดแต่งทรงใหม่นะครับแล้วก็แทบจะไม่เหลือเลยแหละเพื่อนำเอาไปปักชำขยายพันธุ์ต่อแล้วก็สร้างต้นนี้ให้มีทรงที่สวยงามต่อไปเราไปดูกันเลยครับเราก็เริ่มจากการตัดแต่งกิ่งเนาะเอาออกมานะครับประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่เองกิ่งที่ยืดยาวต่างๆเหล่านี้ตัดได้เลยนะครับอย่างนี้ตัดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่งอกรากง่ายมากๆนะครับ
Okay.
อันนี้นะครับอันนี้ก็จะตัดตรงนี้ครับตัดอีก ตัดไปเรื่อยๆครับอันนี้โยงเกินไปเราก็ตัดนะครับ อันนี้ก็ผิดรูปไปมากเลยครับเราก็จะไปตัด นะครับแบบนี้อ่านี่ตัดแล้วข้างล่างก็จะมีใบออกใบต่อตรงนั้นอันนี้ตัดหมดเลยอันไหนที่ผิดรูปเราจะตัดเลยนะครับอันนี้ก็ตัดเหมือนกันดูทรงเขานะครับนี่ก็ตัดเลยก็โน้มไปทั้งกิ่งเลยนี่ก็ตัดเลยครับนี่ก็ตัดอีกอันนี้ตัดตรงนี้สาเหตุที่ตัดตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะมียอดที่พร้อมที่จะแตกมาใหม่แล้วก็อาจจะได้ส่งขึ้นมาบริเวณนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปกับต้นนี้เราก็จะไปทำการพรวนดินสักเล็กน้อยนะครับ
Okay.
เราก็พรวนดินสักเล็กน้อยนะครับให้ตัวเขาโปร่งโล่งขึ้น อันนี้นะพร้อมกันนั้นเราก็เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วยนะเพื่อให้เขาได้มีโอกาสที่จะได้รับธาตุอาหารที่ต้องใช้มากเลยก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซึ่งมักจะขาดจากพืชพวกนี้นะครับเนื่องจากใช้ไปปริมาณเยอะเราก็จะได้ปุ๋ยที่เพิ่มมากขึ้นผมจะนำเขาไปไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดมากขึ้นคือเป็นร่มรำไรเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะมีแสงจ้า ฟุ้งมากๆเพื่อให้การแตกกอของเขาแตกออกมาได้ดีไม่เป็นทรงต้นที่ย้วยไปย้วยมาหรือกิ่งดูยืดยาวพร้อมกันนั้นตัวสีของใบจะชัดขึ้นสีผสมเป็นกิ่งที่มีการงอกรากง่ายมากๆเราจะเห็นได้ว่ากิ่งนี้พออยู่ในกระถางและมีการโน้มเนี่ยพอกิ่งนอนลงแบบนี้ปั๊บฮอร์โมนที่พืชสร้างขึ้นสำหรับการงอกรากก็จะมากองอยู่บริเวณนี้ก็ทำให้เขาพร้อมที่จะงอกรากออกมาอย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้นการปักชำฤาษีผสมก็เป็นอะไรที่ easy easy หรือง่ายมากๆครับสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อไปก็คือการไปตัดกิ่งของเขาออกมาเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อจะเอาไปปักชำตัวกิ่งนี้ก็จะโอกาสจะเน่าจะมีสูงนะครับเพราะว่าอ่อนยวบเลยนะครับแต่เราจะลองเอาไปปักชำด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ตัดการคายน้ำบางส่วนออกด้วยนะครับ เราอาจจะตัดแค่ครึ่งใบก็ได้นะครับตัดแบบอย่างลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้วิธีการเด็ดอย่างที่ผมทำก็ได้เพื่อลดการคายน้ำ แบบนี้เลยขอให้ดูข้อสังเกตนะครับอันไหนที่มีกิ่งที่มีรากอยู่แล้วก็พยายามตัดให้โดนกิ่งนั้นไปด้วยนะครับก็จะงอกรากง่ายขึ้นชึบ เราก็ทยอยปักชำไปแล้วกันนะครับ ได้แล้วหนึ่งต้นนะครับ โอเคไปกันต่อ อีกหนึ่งเดือนผ่านไปเราจะมาดูและทั้งหมดนี้ก็คือผลลัพธ์จากการปักชำง่ายมากๆครับผลผลิตจากการปักชำหรือจากการขยายพันธุ์ฤาษีผสมในวันนั้นทำให้ในวันนี้ผมจะชวนทุกท่านไปดูวิธีการ repotting หรือการย้ายกระถางปลูกโดยที่ผมจะนำไปปลูกในกระถางที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะทำเป็นไม้แขวนไว้สำหรับรับแสงอรุณยามเช้าครับดินปลูกที่ใช้ในวันนี้เป็นดินปลูกที่เน้นสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินนะครับเป็นดินปลูกที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความสามารถในการระบายน้ำดีที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือมีคุณสมบัติเบามากกว่าดินโดยทั่วๆไปด้วยเพราะว่าเราจะทำเป็นไม้กระถางแขวนก็ไม่ควรจะมีน้ำหนักมากนักจึงใช้ส่วนผสมประกอบไปด้วยดินปลูกหนึ่งส่วนปุ๋ยคอกนะครับในที่นี้ก็ทำหน้าที่เป็นอินทรีย์วัตถุอีกหนึ่งส่วนและในส่วนที่สามก็คือกาบมะพร้าวสับวันนี้เราใช้เพิ่มมากอีกสักนิดหนึ่งประมาณหนึ่งส่วนครึ่งเพื่อสร้างให้ตัววัสดุปลูกมีน้ำหนักเบานอกจากนี้เพื่อให้ดินปลูกของเรามีคุณภาพดีในระยะยาวและเขาเป็นไม้กระถางแขวน เราอยากให้เขาดูแลง่ายขึ้นนะครับผมก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปผสมอีกสามกำมือแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างรวดเร็ว เมื่อเราได้กระถางปลูกแล้วนะครับเราก็ทำการย้ายกระถางจากการที่เราปักชำลงไปนะครับวิธีการก็ใช้วิธีการดันกระถางเหมือนเดิมเลยแล้วก็อาจจะดึงช่วยด้วยแบบนี้เห็นไหมครับนะครับรากก็เดินเต็มแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการแหวกดิน เราก็แหวกดินลงไปนะครับแล้วก็ปลูกเขาลงไปแบบนี้เราก็แหวกกระถางออกอย่างนี้นะครับแหวกดินในกระถางออกแบบนี้แล้วเราก็จัดการนำต้นที่เราปักชำแล้วนะครับที่ติดแล้วเราก็ออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับผมจะใส่ลงไปสี่ต้นนะครับ แบบนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ใส่ลงไป ก็ใส่ต้นนี้ลงไปเสร็จแล้วครับหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะหาลวดแขวนนะครับมาใส่นะครับเพื่อให้เขานำไปแขวนได้อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ฤาษีผสมเป็นไม้แขวนนะครับเพราะว่าทรงพุ่มของเขาจะมีแนวโน้มที่จะพยายามจะทอดลำต้นเพื่อที่จะเอากิ่งนะครับมาสัมผัสดินให้ได้แล้วก็เกิดรากนั่นเองดังที่ทุกท่านจะเห็นจากกิ่งนี้นี่คือลักษณะของฤาษีผสมนะครับตัวเขาเองก็พยายามจะทอดกิ่งออกมาแบบนี้แหละการที่เราปลูกเป็นไม้แขวนเราก็จะได้ทรงพุ่มที่ปกย้อยคลุมกระถางลงมาซึ่งสร้างความน่าสนใจเพราะว่าใบเขาก็สวยสดงดงามอีกทั้งพยายามที่จะขยายทรงพุ่มออกมาด้านข้างด้วยและการที่เขาแตกรากออกมานอกกิ่งบริเวณนี้นะครับก็จะทำให้เขาสามารถที่จะหาอาหารได้ดีมากขึ้นแล้วก็ใช้ส่วนนี้ไปปักชำนั่นเองอันนี้ก็เป็นการใช้งานฤาษีผสมนะครับสำหรับที่ตั้งหรือสถานที่วางของฤาษีผสมนะครับเขาต้องการแสงจ้าพอสมควรเลยนะครับแดดที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเขาก็คือแดดอ่อนช่วงเช้าย้ำว่าแดดอ่อนช่วงเช้านะครับถ้าเป็นแดดแรงในช่วงเช้าตั้งแต่
Okay. Okay.
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปอันนี้ก็ไม่เหมาะสมแล้วถ้าเขาวางอยู่ในพื้นที่ที่รับแดดเช้าที่มีแดดแรงแบบนั้นเราจะต้องมีการพรางแสงหรือมีไม้พี่เลี้ยงต้นไม้ที่มีความสูงมากกว่าแล้วก็ช่วยลดทอนแสงที่ลงมาตกกระทบโดยตรงฤาษีผสมนะครับเพราะฉะนั้นแดดเช้าตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ตะวันขึ้นจนถึงประมาณสักเก้าโมงอันนี้พอไหวและก็เป็นแสงแดดที่เขาชื่นชอบมากๆจากความต้องการแสงแดดอ่อนยามเช้านี้เองจึงเป็นที่นิยมในสหรัฐอเมริกาหรือทางกลุ่มประเทศยุโรปประเทศเขตหนาวที่สามารถปลูกฤาษีผสมนี้ได้ก็จะปลูกลงใน Window Box หรือเป็นกระถางต้นไม้ห้อยแขวนไว้ริมหน้าต่างนะครับเปิดหน้าต่างออกมาในยามเช้าเราก็จะเห็นสีสันสวยงามของใบฤาษีผสมต้อนรับเราในยามเช้านั่นเองครับสำหรับท่านที่ต้องการเลี้ยงฤาษีผสมเป็นไม้ในร่มหรือไม้ในอาคารก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันวางเขาไว้ในพื้นที่ที่มีแสงจ้า แล้วก็ไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงนะครับเป็นแสงโดยอ้อมถ้าวางอยู่ริมหน้าต่างให้มีม่านใสๆพรางแสงเสียก่อนหรือวางหลบมุมแต่ยังคงได้แสงจ้าอยู่ไม่โดนแสงปะทะโดยตรงนะครับพื้นที่ที่ห้ามวางหรือไม่ควรวางฤาษีผสมไว้เลยก็คือทิศตะวันตกนะครับหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้อันนี้ห้ามเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสได้รับแสงแดดโดยตรงแล้วก็จะได้รับอุณหภูมิสูงมากๆเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลต่อการเจริญเติบโตของฤาษีผสมเลยครับด้วยการที่ฤาษีผสมมีอุปนิสัยโตง่ายโตเรื่อยๆขอเพียงเราลดน้ำให้เขาเพียงวันละหนึ่งครั้งเพียงพอที่จะรักษาความชื้นของเขาได้ก็เพียงพอแล้วข้อสังเกตอย่างหนึ่งสำหรับไม้ที่มีปริมาณน้ำในลำต้นเยอะๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นฤาษีผสมไม่ว่าจะเป็นก้ามปูหลุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปปเปอโรเมียเลื้อยใบด่างเขาไม่ชอบน้ำมากนะครับให้มากเกินไปก็จะเน่าง่ายมากๆเพราะฉะนั้นก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วอย่าลืมสำรวจด้วยว่าเรารดน้ำมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับท่านที่เลี้ยงในร่มแล้วก็มีจานรองกระถางไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารดน้ำลงไปแล้วมีน้ำส่วนเกินไหลออกมาที่จานรองนั่นก็แสดงว่าเรารดน้ำเพียงพอแล้วสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงต้นไม้แล้วอยากให้เขาเติบโตดีไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยละลายเร็วเลยนะครับเพราะว่าควบคุมได้ยากมากเราอาจจะใส่มากเกินไปอาจจะใส่ชิดกับโคนต้นเขามากๆทำให้เซลล์ของเขาเกิดความเสียหายจากการที่ได้รับสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงมากๆนั่นเองเพราะฉะนั้นโอกาสเน่าเหี่ยวตายจากการใช้ปุ๋ยละลายเร็วก็มีสูงครับหากอยากให้เขาเจริญเติบโตดีแล้วก็โตอย่างต่อเนื่องทันใจเราสิ่งที่แนะนำก็คือปุ๋ยละลายช้าครับใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 ลงไปสักหนึ่งกำมือสำหรับกระถางใหญ่แบบนี้นะครับผมก็ใส่ลงไปหนึ่งกำมือแล้วเราก็โรยลงไปที่โคนต้นอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าตัวปุ๋ยละลายช้าจะทำอันตรายกับฤาษีผสมเพราะว่าเขาจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาวิธีการเลี้ยงแบบนี้ก็เหมาะกับมือใหม่ด้วยเช่นกันครับเราไม่ต้องกังวลว่าความเข้มข้นของปุ๋ยนั้นจะไปทำลายหรือสร้างอันตรายให้กับฤาษีผสมที่เรารักครับช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังสำหรับการเข้าโจมตีของศัตรูพืชที่จะมาทำลายความสวยงามของฤาษีผสมนั่นก็คือเจ้าทากน้อยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นทั้งทากและหอยทากซึ่งโปรดปรานใบของฤาษีผสมมากเลยนะครับอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังไว้นอกจากนี้แล้วหากสวนของท่านมีผีเสื้อโบกโบยบินอยู่แล้วก็เป็นสัญญาณความสวยงามที่มีอยู่ในสวนของเราก็จริงนะครับแต่ผีเสื้อก็จะมาพร้อมกับหนอนก็คือตัวอ่อนของผีเสื้อนั่นเองก็มีโอกาสจะเข้าทำลายหรือกัดกินใบของเขาด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามถ้ามีปริมาณไม่มากนักก็ปล่อยให้เขากินบ้างนะครับเผื่อแผ่อาศัยกันเราก็จะได้ชื่นชมตัวผีเสื้อที่บินมาในสวนเรานั่นเองนี่คือร่องรอยการถูกทำลายของทากนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหนอนก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือร่องรอยการกัดกินของเขาแหละนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นตัวจำเลยนะครับฤาษีผสมเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายสำหรับท่านที่มีพื้นที่เล็กๆอย่างคอนโดมิเนียมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่ได้รับแดดเฉพาะช่วงเช้าอย่างเดียวถ้าเป็นห้องที่ได้รับแดดเฉพาะช่วงเช้าอย่างเดียวบริเวณระเบียงของท่านควรจะมี ฤาษีผสมปลูกไว้ให้ชื่นตาชื่นใจใบของเขาสร้างสีสันให้เราได้มากๆเลยครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอเชิญชวนทุกท่านที่เป็นคนรักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าจะให้ดีหากท่านอยากจะรู้สาระดีๆของมือเย็นว่าอัพคลิปใหม่ๆหรือยังเชิญชวนท่านกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วหากท่านมีเพื่อนที่กำลังปลูกเลี้ยงฤาษีผสมอยู่แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคนที่ปลูกเลี้ยงฤาษีผสมอยู่เชิญชวนทุกท่านกดแชร์ให้มือเย็นด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้มือเย็นและฤาษีผสมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ